สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันในช่องพี่น้องสองG กันอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวู้ฮู้ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมานะคะทำแปลงผักของเราด้านหลังนี้ค่ะทุกคน ที่ทุกคนสังเกตเห็นด้านหลังตรงนี้นะคะที่มีแปลงผักอันกว้างใหญ่นี้ได้เพราะว่า เราเนี่ยทำการไปสร้างให้มีความสวยงามนะคะ ทุกคนเป็นไงชอบไหมชอบไหม แล้วนะคะก็ จะมานะคะพาทุกคนมาทัวร์ดูกันดีกว่าใน EP นี้นะคะแล้วก็จะมานี่เลยทำแปลงผักของเรานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่ตรงข้างๆตรงนี้นะคะก็จะมีฟาร์มอ้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเหลือแค่วางกระจกแล้วก็วางไม้อีกเล็กน้อยก็จะเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่า โอเค ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ เรามีดาบเหล็กมีขวานเหล็กตั้ง2ชิ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปหาแร่เหล็กมาจากไหนนะ แต่เราได้มาจากซอมบี้ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ได้มาก็ดีเหมือนกัน นี่นะคะก็คือฟาร์มด้านในบ้านเรานะคะ คือก็จะมีแตงโมแล้วก็จะมีฟักทอง แล้วก็จะมีข้าวสาลี แล้วก็จะมีมันฝรั่ง อยู่4อย่างนะคะทุกคนซึ่ง คือมันเป็นอะไรที่แบบ เยอะเวอร์มันแบบเยอะมากนะคะทุกคน อ๋อทำ อันนี้ก็ ปิ้ว อ่ะเดี๋ยววางเหมือนเดิมก็ได้ เราก็จะมาทำให้บ้านเรามีความดูดีขึ้นนะคะทุกคน เราจะเก็บพวกผลผลิตพวกนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะทุกคน ปิ๊บปิ๊บปิ๊บโอเค พวกเมล็ดฟักทองหรือเมล็ดต่างๆเนี่ยนะคะทุก ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห <laughs> คือเราไม่ต้องเอาไปทำเป็นเมล็ดเลยว่างั้น แล้วเราจะไปคัดเป็นเมล็ดทำไมเนี่ย คือตรงนี้นะคะเราก็จะแบ่งโซนเหมือนกันว่าตรงนี้มันคืออะไร ขอเก็บพวกนี้ก่อนปิ๊บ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 อันนี้คือมันฝรั่งนะคะทุกคนไม่ต้องสงสัยเลย เดี๋ยวมันฝรั่งเนี่ยใน EP หน้านะคะ เราอาจจะเอาไปทำเป็น อาหารล่อเจ้าสัตว์ต่างๆด้วยนะคะทุกคน ต้องใช้อันนี้ด้วยเหรอ โอ้โห ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลย ฟาร์มข้าวแล้วก็จะปลูกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะย้ายน้องมันฝรั่งนะคะ มาอยู่อีกฟากนึงค่ะทุกคน ฟากนึงของโลกนะ ใช่แล้ว ขุดต่อไปเรื่อยๆ ต่อไป ก็ต้องขุดจนกว่าจะเสร็จ แล้วก็ไปทำการเปลี่ยนพื้นที่ เพราะว่าเราคิดว่าแบบเอามันฝรั่งอยู่ตรงนั้นนะดีแล้ว ทุกคน คืนนี้เป็นคืนที่ซอมบี้จะเกิดเยอะด้วยเดี๋ยวรีบไปนอนก่อนดีกว่า ไปนอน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  ถ้าสังเกตดีๆ บ้านเรานะคะ เปลี่ยนจากโต๊ะคราฟปกติกลายเป็นโต๊ะคราฟทองแดงแล้วก็เตาทองแดงแล้วเป็นที่เรียบร้อย เย้ แล้วก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้ดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน หลังจากที่นอนเสร็จแล้ว เช้ามาตื่นมาอย่างสดใส อุ๊ย อยากไปทดสอบดาบเราจังเลยนะ ไปทดสอบกันเลยดีกว่า เต้น เต้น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  อุ๊ย ซอมเยอะด้วย ขอทดสอบดาบหน่อยนะ ไอ้เพื่อน ตืด ไอ้เดินช้า เอาติดบล็อกเหรอลูก อุ๊ย แค่ 2-3 ทีก็ตายแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เสียงโทรศัพท์เรียกร้อง โอ้โห อย่างดังเลยอะ อย่างดังเลยเสียงโทรศัพท์ <laughs> มันร้องอะ โอเค เราจะเอามาทำเป็นอะไร เราจะมาทำอะไร พวกนี้เราเอามาทำอะไรทุกคน เราทิ้งยังไงอะ เราจะทิ้งยังไงอะก็ไม่ทราบนะ แต่ว่า จะเก็บเอาไว้ทำไม นี่จะมีชุดเกราะสวยๆงามๆที่ไม่ใช่ สิ่งที่ฉันต้องการเลย หรือว่าเราจะเอาไปโยนในบ่อลาวาทิ้ง ได้ไหมอะ เราก็โยนของทิ้งไม่เป็นด้วยนะคะ ใน EP นี้มา ไปกันต่อ ไปกันต่อ ต้นไม้ อุ๊ย ต้นไม้หน้าบ้านโตแล้วดีจัง แต่เราจะไม่ตัดนะคะทุกคน สวยๆ อันนี้ก็คือบ่อน้ำ Infinity นะคะทุกคน โอ้ ไม่รู้ว่านี่ทำเสร็จแล้วนะ โอเค โอเค โอเคค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรานั้นได้ทำการ เอาพวกเมล็ดฟักทองออก โอ้ย พอดี ต่อไปก็เอา เมล็ดนี้ มันเรียกว่าเมล็ดมันฝรั่งนะคะทุกคน เอาไปปะเหมือนเดิม เหลือตั้ง3ชิ้น ไม่เป็นไร จะได้เก็บเอาไว้ อ๋อ เรามีอ้อยอยู่นะคะทุกคนตรงนี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะ มี ฟักทอง เอานะ yes ก็มาทำเป็นเมล็ดเหมือนเดิมนะคะ โอเค Let it go ไป ปิ้ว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 แล้วก็ปิ้ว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 อือหือเหมือนกับมันฝรั่งเลยขาตรงนี้แค่ที่เดียว สุดยอดมากนี่ดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะ คือเราไม่จำเป็นเลยนะคะที่เรานั้นจะต้องมาแบบนั่งรอผลผลิตต่างๆโต นี่ อย่างอื่นเป็นไง ถึงแม้ว่าบนบ้านเรามันอาจจะ ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แต่ว่า มันก็ใช้ได้นะ เร็วๆๆขอตัดตรงนี้หน่อยนะจ๊ะ ขอตัดหน่อยนะจ๊ะ เอาตรงนี้เราเอาเป็นกระจกกันหมดเลยไหม เป็นไอเดียที่คูลนะ แต่ว่า เราจะหาทรายได้จากไหนอะ คือเราคิดว่าเราประหยัดดีกว่าค่ะทุกคน <laughs> เราไม่อยากจะแบบใช้ของอะไรเปลือง ปิ้วอ่ะ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว อ้าว แล้วของมันไปไหนอะ ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม มันไปไหน ฮัลโหล บาย มันไปไหนนะ ไม่เป็นไรทุกคน เราก็ไปหาทรายนะคะ จำได้ว่าตรงนี้ที่เราวาง ไฟป้าย เพราะว่าเรานะคะ จะได้ไปเอาอันนี้ด้วยมันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าทราย ข้างหน้าบ้านเรามันจะมีบ่อน้ำ นี่ เป็นไงล่ะ เอาทรายมาให้หมดเลย นี่เอามาให้หมดเลยจ้า นี่ มีเท่าไหร่ก็เอามาให้หมด เอา มีมาเท่าไหร่เอามาให้หมดเลย ทรายบ้านเรา วิมีนอนปลาเกิดด้วยอ่ะ เราได้ทรายตอนนี้มา 23 ก้อนแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ตอนนี้เที่ยงตรงนะคะ หมายถึงในเวลาเกมนะ เที่ยงตรงนะคะทุกคน ติ๊ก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  เพื่อนยากเพื่อนยาก คือเราจะหาพวกซอมบี้นะคะ ที่มีอุปกรณ์เหล็กนี่ได้ยากมากๆเลย คือส่วนใหญ่แบบมันจะใช้พวกกระบองหรือไม่ก็แบบชุดเกราะหนังธรรมดาธรรมดากากๆกันนะ โอเค ไปทำการครับเป็นเศษทรายก่อน รู้ไหมว่าเราไม่รู้ว่าอันนี้มันชื่อว่าอะไรอะ อะไรคือทรายควอตอะไรก็ไม่รู้ เอามาให้หมด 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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เอา อือหือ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  เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ อย่างเยอะเลย ทราย 23 เราจะเอาอะไรไปใช้ ชุดเกราะก็เอาไปเผาไม่ได้อะเนาะ มันทำเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้ แล้วแบบดูดิ ชุดเกราะอย่างเปลืองอะ คิดดู ชุดเกราะนะคะ อย่างเปลืองเลยทุกคน ไม้อันนี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้ โอเคงั้น โอ้ย ลืมไปเลย เราจะต้องใช้เชื้อเพลิงถึง2อย่าง ในเตาทองแดงนะคะ ปิ้ว ไป รอต่อไป อ้าวเดี๋ยวนะ ขอแบ่งมาหน่อยสิ แบ่งมาหน่อยสิ โอเค โอ้เดี๋ยวก่อน ขอเชื้อเพลิงหน่อยดิ อ่ะ ไม่ป๊อปล่า เออ ไม่เอา ไม่เอา เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปใช้อีก อะไรดี เชื้อเพลิงอะไร เชื้อเพลิง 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 นี่ไงใบไม้ นี่ใบไม้อย่างเยอะเลย ใช้ให้เป็นประโยชน์บ้าง อ่ะ เอาเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้อีก โอเคทุกคน วันนี้เราจะได้ใช้ไหมไอ้พวกเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ย ท่อนไม้ก็ใช้ไม่ได้หรอ โอ้โห สุดยอดอะ ทำไมเชื้อเพลิงมันหายากขนาดนี้ รั้วก็น่าจะใช้ไม่ได้ ใช้เลยดีอะทุกคน นี่ไงไม้พวกนี้ พวกไม้หยาบไม้พวกนี้นี่เอามาให้หมดเลยจ้า ไหนดูสิ ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้เปล่า โอเค ท่านผู้ชม ปื๊ด แบ่งไปนะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าอันนี้นี่มันจะหมดเร็วไปหน่อยนะ เราได้ทองแดงมาแล้ว เร็วๆหน่อยสิเพื่อน เรามีถ่านไหมอะทุกคน เรามีถ่านไหมโอ้ยเจอถ่านอีกตั้ง7ก้อนแล้วดินเราไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ยเราเนี่ย ดินเราไปขุดมาจากไหนเนี่ย ดินเนี่ยนะ เหรอ เราไปขุดมาจากไหน ก็ช่างมันเถอะ แต่ที่รู้คือเราได้ชุดเกราะมาเยอะแยะเลยอะดูดิมันเปลืองกล่องอะรู้ไหมเฮีย จะเอาไปเผาได้ แบบเอาไปเผาเป็นเชื้อเพลิงได้นี่ก็ยิ่งดีเลย อักอักอัก โอเค ซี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 เร็ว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  ว้าว16ชิ้น16ชิ้น เร็วๆค่ะเราจะได้จบคลิปกันในนาทีนี้เลย แล้วก็ไปแปะก่อนแล้วกันนะ นี่กระจกตั้ง23ก้อนแน่เอา23ชิ้นดิ ไปแปะกันเลยดีกว่าครับผม ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ว้าว very good It is look very good โอเค เอาสุดท้ายแล้ว เราก็จะได้ปิดคลิปยามค่ำแล้วนะ เร็ว เย้ เดี๋ยว ก่อนที่จะปิดคลิปขอทำนี่ก่อนครับนี่ก่อนโอเคใช่ โอ้ยมันจะพอไหมอะ แต่ว่าช่างเถอะ เราขออันนี้ก่อนติ๊บติ๊บ มาอยู่ข้างบน มาบ้ามันก็กระจายไปข้างนอกค่ะทุกคน อุ้ยมันจะมืดแล้วเราก็เป็น คนที่กลัวความมืดโอเค เอ้ยไม่ใช่เอ้ยอย่าไปทุบทิ้งอะไรนะ นี่เราจะมาปิดตรงฝั่งไหนนะเดี๋ยวนะฝั่งไหนนะเราจะเปิดฝั่งนี้แล้วก็ปิดฝั่งนี้ค่ะทุกคน เร็ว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 6 5 4 3 2อึ๊บพอดีเป๊ะ โอ้ my god แต่รู้สึกว่าในฟาร์มนี้มันจะไม่มีไฟเนาะใช่ไหมใช่ไหม จริงด้วยเราไม่ได้ปะไฟเลยค่ะ เป็นรีบนอนก่อนดีกว่า เร็ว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  โอเคทุกคนเก็บของเก็บของเดี๋ยวก่อนนะเก็บของก่อน เก็บทองแดง เอาอ้อยมา ย่าไม่ เอาอ้อยมา ข้าต้องการอ้อยเอาอ้อยมา เอาอ้อยไปแปะก่อนทุกคน อุ้ยมันโตขึ้นแล้วเธอดู เอามาเอามา เรามีไฟไหมนะเราไม่มีไฟเลยเดี๋ยวขอไปทำไฟก่อนดีกว่านะ Fire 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 ไฟ6ชิ้นค่ะ ขอให้พอเถอะแบบขอให้แบบ เดี๋ยวก่อนขอปะไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนะ ขอเอาอันนี้ออกก่อนในอนาคตเราจะทำคอกสัตว์นะคะเราสัญญานะคะ สัญญาจริงๆเราอันนี้คือเราพูดจริงๆ นะคะทุกคน เรามีกระจกอยู่10แผ่นนะคะ ว่าง ว่างวาง วาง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  วาง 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 <gasps> เย้ โอเคเดี๋ยวปะไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะปะเอาไว้ โอเคค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า